ไทยบังกลาเทศ ร่วมมือโลจิสติกส์เปิดเส้นทางเดินเรือสายใหม่ ระนองจิตตะกอง เชื่อมโยงสู่ BIMSTEC เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ นางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และดรนรินีทวีสิน ประธานผู้แทนการค้าไทย แถลงถึงความคืบหน้าในการผลักดันเส้นทางเดินเรือสายใหม่ ระนองจิตตะกอง ที่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2567 ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อขยายโอกาสทางการค้า และสร้างเครือข่ายโลจิสติกส์ฝั่งอันดามัน ต่อยอด MOU เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ระหว่างการท่าเรือแห่งประเทศไทย กับท่าเรือจิตตะกอง ประเทศบังกลาเทศ และผู้นำทั้งสองประเทศก็ยังเห็นพ้องต้องกันค่ะ ว่าควรมีเส้นทางเดินเรือตรงจากท่าเรือระนองของไทย เชื่อมโยงสู่ท่าเรือจิตตะกองของบังคลาเทศ ก็จะช่วยลดระยะเวลาการขนส่ง ลดต้นทุน เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ ขณะที่ทางกระทรวงคมนาคมค่ะ พร้อมที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือในทุกๆด้าน โดยเฉพาะการเพิ่มศักยภาพท่าเรือระนอง ให้ได้มาตรฐานสากล ยกระดับขีดความสามารถด้านโลจิสติกส์ทางทะเลของประเทศไทย ในระดับภูมิภาค เสริมสร้างบทบาทและโอกาสของการค้าไทย ในกลุ่มประเทศ BIMSTEC รวมทั้งเตรียมความพร้อมนะคะ สู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางฝั่งอันดามัน เชื่อมโยงเศรษฐกิจเอเชียใต้ และมหาสมุทรอินเดียได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ